แค่แพรคิดว่าจะทำทรงเนี้ยก็รู้สึกน่ารักไปแล้วครึ่งทางค่ะ วันนี้แพรจะพามาทำ bun คู่สำหรับสาวผมยาว ใครที่อยากน่ารัก cute ๆนะคะ กด save คลิปนี้เลย ซึ่งทรงผมวันนี้ต้องมัดขึ้นไปแน่นแล้วก็โชว์รากผมนิดนึงนะคะ แต่วันนี้คือโคนสะอาด clean มาก เพราะว่าเพิ่งสระผมมา ถ้าใครชอบ feeling โคนเบาไม่เหนียว แล้วก็ไม่มีขุยให้กังวลตอนมัดแบบแพรเนี่ยใช้แชมพู pearpeva ได้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่แพรใช้ก็จะมียางเส้นเล็กสี่เส้น แล้วก็มีกิ๊บดำอีก หก อัน ขั้นตอนแรกแพรจะเริ่มแสกกลางแบ่งผมนะคะ bun จะได้ออกมาเท่ากัน จากนั้นก็รวบทีละข้างเลยค่ะ แล้วแพรก็ดึงปอยหวานออกมานิดนึงนะ แล้วเราก็ใช้ยางมัดเข้าไปได้เลย ในระหว่างที่แพรมัดเนี่ยแพรก็จะระวังผมด้านหลังนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ผมมันขาด ก็คือมัดไปด้วยแล้วก็ระวังดึงผมไปด้วย แพรมัดไปประมาณ สามสี่ ทบนะ เอาที่ว่าเพื่อนๆรู้สึกแน่นน่ะ แล้วจากนั้นแพรก็จะเก็บรายละเอียดผมด้านหลังก่อนค่ะที่มันพันกัน แล้วก็จะดึงให้มันตึงนิดนึง ขั้นตอนต่อมาแพรจะบิดผมเกลียวทีละข้างค่ะ แล้วก็จะม้วนทำเป็น bun trick คือเวลาแพรม้วนเนี่ยแพรจะทำแบบหลวมๆค่ะทุกคน แล้วก็จับเอาไว้ คือมันยังไม่ได้เป๊ะหรอกตอนเนี้ย พอได้ประมาณนี้แพรก็จะใช้กิ๊บดำสามตัวค่ะ ติดรอบหัวเลย แล้วก็จะดึงดึงออกมาจัดทรงนิดนึงนะคะ ให้น้องมีความแบบสวยงาม แล้วก็ทำอีกข้างนึงเหมือนกันเลยค่ะ เนี่ยจับบิดแล้วก็ม้วนเป็น bun แล้วก็ใช้กิ๊บดำเก็บค่ะ เหตุผลที่ต้องทำม้วนเป็น bun แบบหลวมๆนะ เพราะว่าถ้าเราทำแน่นเกินอ่ะ bun มันจะสูง มันจะไม่ได้เป็นซาลาเปาน่ารักน่ารักแบบนี้ เสร็จแล้วชอบไหมคะ น่ารักไหมทุกคน แพรรู้สึกว่าทำทรงเนี้ย cute ขึ้นจริงๆนะ อ่ะ อันนี้ด้านหน้าด้านหน้า อันนี้ด้านข้าง อันนี้ด้านข้าง อ่ะ อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังเห็นไหมสวยงาม คลิปหน้าอยากเห็นแพรทำทรงไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย